ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับโชว์เมื่อกี้ โอ้ ครับ ก็ จะบอกว่า เพลงเมื่อกี้ก็คือใครเคยรู้จักไหมครับหรือว่า ไม่รู้จักใช่ไหมครับหรือว่า รู้จักไหมครับ คือเพลงเมื่อกี้ที่ผมรู้สึกว่าที่ผมเลือกมาเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะลองเต้นดูอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่าจริงๆชอบ ก็คือชอบเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเพลงมันก็เหมือนกับเป็นเพลงเก่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากคือเป็นคนที่ชอบเพลงเก่าๆอย่างเงี้ยครับผม ใช่แล้วก็รู้สึกว่า แต่ยังมีโชว์อื่นด้วยนะครับผม ทุกคนอยากดูอะไรของผมไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนอยากดูโชว์อะไรของผม เนี่ยมันจะแบบไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆก็จะบอกว่า คือเพลงต่อไปนะครับผมก็คือเนทเลือกมาเพราะรู้สึกว่า คือเราก็อยากลองทำดูไม่รู้จะได้หรือเปล่าว่าทุกคนจะเคยฟังหรือเปล่าหรือว่าทุกคนจะเคยฟังหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ทุกคนแต่ผมขอถามหน่อยแบบจะ question ทุกคนอยู่กลุ่มเลือดอะไรกันบ้างครับ ฮะกลุ่ม O กรุ๊ปหัวใจไม่มีนะครับ กรุ๊ปอะไรครับฝั่งนี้กรุ๊ปอะไร กรุ๊ป B กรุ๊ป B นั่นน้องเจมส์กรุ๊ป B ไม่ใช่เหรอ อ๋อแต่คนเรามีหลายกรุ๊ปแบบเลือกฟังกันได้ ครับผมก็ ผมกรุ๊ป O ครับผมแต่ว่า ทุกคนน่าจะมีหลายๆกรุ๊ปเนาะ A B B O อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามาทำอะไรกัน ครับผมก็จะบอกว่า ครับก็เดี๋ยว เพลงนี้ผมอยากมอบให้กับ คนที่ ยังตามหารักไม่เจอกันครับผม ใช่หรือเปล่านะ ก็นั่นแหละครับผมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเศร้าแล้วก็เพลงรักอยู่แล้วด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่า อยากมอบเพลงนี้ให้กับ คนที่ผมรักเหมือนกันครับผม คือจะบอกว่า เขาเรียกอะไร โลกนี้มันก็จะมีสองด้านเนาะหมายความว่าความรักที่ดีก็ไม่ดีนะครับผมก็อยากจะเรียนรู้ชีวิตกันไปนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่เจอปัญหาเรื่องราวเหล่านี้อยู่ก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับผม ครับเริ่มเลยกันดีกว่าเริ่มกันเลยดีกว่า
เกิดมาในเนื้อแต่ใจเป็นโสดอยู่ใช่ไหม เป็นเพราะเนื้อของปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนมาเธอจะคิดถึงฉันบ้าง หากป่านนี้ที่รักไอ้ที่เขาทักฉันนั้นก็ทักก็ทักและไม่เคยสมหวัง คืออาจเป็นเพราะถือตัวเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหม ไม่โสดอีกแล้วนะไอ้ที่เขาทักฉันนั้นก็ทักก็ทักและไม่เคยสมหวัง หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเนื้อประจำยังโสดอยู่ Oh, you to say I fall in love again until I don't you? Oh, you to say I fall in love. I love you. I say I will never fall unless it's you I fall into.
ไหมครับ เคยใช่ไหมครับเคยใช่ไหมครับคือ ผมชอบเพลงนี้มากครับผมเพราะว่า ความหมายดีมากครับผม ดีไหมครับ ดีใช่ครับผมแล้วรู้สึกว่ามัน เขาเรียกอะไรอะคือผมสไตล์เก่าๆเนาะ classy classy แล้วผมรู้สึกว่า ผมชอบมันมากครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราเลยเลือกเพลงนี้มาร้องให้กับทุกคนฟังนะครับผม ใช่แล้วก็ อันนี้ อีกเพลงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งครับผมแล้วก็ ครับ ครับผมก็ ไหนขอเสียงให้กำลังใจนิดหน่อยได้ไหมครับผม ชื่นใจจังเลย ครับผมแล้วก็ ทุกคนครับผม เพลงหน้าสัญญาได้ไหมสัญญาเลยถ้าไม่สัญญางอนนะสัญญา ยังไม่รู้เลยว่าอะไรสัญญาก่อน ทุกคนต้องร้องตามผมนะ เพราะเพลงเนี้ย ผมเหงา ใช่แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนสนุกจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ใครเต้นได้เต้นเลยนะถ้าเต้นเดี๋ยวผมจะ เชิญขึ้นมาเต้นข้างบนเราเล่นนะ เดี๋ยวปรากฏว่าไม่มีคนเต้นนะ แล้วทีนี้อยากจะบอกว่าทุกคนเคยฟังอะไรที่แบบ แบดแบดไหม อะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย อะไรว่าผมทำไม ผมไม่ได้ผู้ชายแบบนั้นซะหน่อย แต่ถ้าถามเขาอาจจะใช่ <laughs> ไม่ก็จะบอกว่า เมื่อกี้เห็นแอบเห็น ฝน เอาตรงนะผมอยากเล่นน้ำมาก ผมจะบอกว่าพี่เบิร์ดครับผมขอเป็นพี่แบบพี่ทีมเต้นด้วยได้ไหมอ่ะผมอยากเล่นน้ำใช่หรอ แบบเนี่ยมันแบบไงนะเขาทำไงนะ เล่นเล่น นี่ไงเต้นแรงไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าเห็นเขาอะไรนะเล่นน้ำตรงนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าแบบน้องเน็ตอดเล่นน้ำเลยอย่างเงี้ย อะไรนะ ถ้านะเมื่อกี้เขาทำยังไง อ๋อถ้าอย่างนี้ว่าอะไรสักอย่าง ใช่ ไอ้นะครับ ถ้าเน็ต จะดีเหรอพี่ ผมอ่ะจะได้ feel เมื่อโดนน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะแต่ว่าจะบอกไปเพลงเนี้ยต้องมันกับผมนะจริงๆไหมผมงอนจริงๆนะ ถ้าไม่มันนะ ผมไม่ว่าหรอกพูดเล่น ครับผมแล้วก็จะบอกว่า วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของเน็ตเจมส์เนาะแล้วก็รู้สึกว่า เมื่อกี้อ่ะขออวยน้องหน่อยเมื่อกี้น้องเล่น อะไรนะกีตาร์ใช่ไหมครับเท่มากเลยเนาะ เท่มากเลยแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้นะครับ เท่มากเก่งมากก็รู้สึกว่าแบบน้องก็แบบพยายามสุดๆเลยว่าแบบอยากให้ทุกคนได้แบบเห็นสิ่งที่น้องแบบโชว์ออกไปอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็ภูมิใจน้องด้วยเพราะจริงๆน้องก็แบบคือแอบขอพูดนิดนึง เมื่อวานเหมือนกับผมก็กังวลท่าเต้นเนาะแล้วทีนี้น้องก็บอกว่าแบบ พี่เน็ตมีใครกังวลแบบเต้นไหมจะสอนอย่างนี้ก็เราก็บอกว่าอ๋อจริงๆก็อยากก็จริงๆอ่ะไม่มีแต่ก็จริงๆก็อยากมีอะเก็ตป่ะ แต่ก็แบบไม่เป็นไรครับเจมส์พี่โอเคครับพี่อย่างนี้ใช่ต้องแบบทำเป็นเต้นได้หน่อยนิดนึงนิดนึง ครับผมแล้วก็จะบอกว่า อะไรนะ ขำอะไรอะครับ ผมมาขายหล่อนะเอาจริง โอ้โห แต่จริงๆคนเราหล่อด้วยตลกด้วยก็ได้ แต่ว่าผมจะเป็นไปทางตลกมากกว่านะครับ ไม่จะบอกว่าผมตลกตามพี่ๆเจนหนึ่ง อยากรู้จริงเจนหนึ่งพี่ซีมาป่ะครับเนี่ย มาเหรอโอ้ยอยากเชิญขึ้นมาเต้นด้วยกันจังเลย นั่นแหละก็เดี๋ยวมีโอกาสเต้นด้วยกันครับผมแล้วก็จะบอกว่า เพลงต่อไปก็ที่บอกเพลงต่อไปทุกคนน่าจะเคยฟังแล้วเนาะ เคยฟังฮะ ไม่น่าจะเคยฟังเคยฟังเคยฟังเพราะว่าผมเลือกเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องกันได้แต่ทุกคนต้องสัญญาด้วยว่าร้องด้วยก็ ไปด้วย แล้วก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ไปเลย ไปเลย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  ไม่ใช่เพลงนี้ ครับผมงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยเวอร์ชันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ให้ใคร มาพบเจอ รวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุยอย่าง friendly ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย ไม่เจ้าชู้เขาก็ดูออก ถ้ามีใจเขาก็มาบอก บอกตรงนี้ให้ 네가 묻으니까 자꾸 좋은 거 보면 love like this, give me love like this, show you love like this, yeah. 네가 묻으니까 자꾸
ว้าว
ครับ เฮ้ยฮะ ยังไม่แห้งเลย เออ ตีกลองโหดแล้วเราอ่ะ ส่งยังมาแซดยังบ่อย
ใช่ใจยังบ่อยเลยอะ
โอ้
โอ้โห
ครับขอเสียงปรบมือการตีกลองให้พี่เน็ตหน่อยครับ
ฮะ
อะไร ยังไง
ตีกลองสวยมากเต้นต่อ
ไม่เห็นชมผมเลยผมไม่ได้
ฮะ
กีตาร์
โอ้ผมไม่ชมบอกครับ แต่ไม่ชมอ่ะชมผมชมเอาชมอีกรอบนึง เก่งมากเก่งมาก ไม่แต่จะบอกว่าเท่มากเขาบอกกับพี่เขาไปแล้วบอกว่าคุณเท่มากเลย
อ๋อ สงสัยตอนนั้นแบบทุกคนมีฉันเป่าผม 10 คนเป่าหัว
ลมจันลมจัน อ๋อคุณคิดว่าผมก็คิดว่าคุณจะฟังผมนะคุณ
ไม่ให้เป็นคนตกน้ำฟังผมได้ยินเสียง
ฟังเหรอ
one two one
ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน จริงแต่มันก็ต้องแบบใช้ไอ้จังหวะด้วยเพราะว่าแบบเสียง
ใช่ครับผม
แบบมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมแล้วก็ เมื่อกี้บอกพี่เขาไปว่าอยากเล่นน้ำด้วย
อยากเล่นน้ำเหรอ
เออ อ่ะนะเริ่มเลยเริ่มปล่อยน้ำเลยอย่างเงี้ย
นะ โอ้ เอาจริงๆนะครับคือตอนที่รู้ว่าจะต้องเปียกน้ำเนี่ย
ครับ ครับผม
นี่คิดแล้วว่าเอ๊ะจะทำไงดีกับโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดเงี้ยก็แบบช่วยคิดพี่ออฟพี่ต้าอะไรเงี้ยแบบก็ช่วยแบบ
ครับ เป็นไงเหนื่อยวะ
เหนื่อยขอโทษ ครับผม
ครับผมก็ อย่างที่บอกไปก็จริงๆแต่ยังไม่หมดนะความสนุกไม่หมดเท่านี้นะครับผมทุกคนแล้วก็จริงๆเราก็รู้สึกว่า
มา
มาครึ่งทางแล้ว
อ๋อเอ้ยจริงเหรอ
ฮะ ใช่แล้วครับผม
น้อยเลย
ทุกคนรู้สึก melt into you ยังครับ
ทำไมแบบว่า
melt แล้ว
อ๋อ แต่เพลงเมื่อกี้คือสนุกจริง
สนุกจริงครับสนุกจน เบลอๆเลย บางทีสนุกไปก็เบลอนะเอาจริง
อ๋อทุกคนมีความสุขกันไหมครับ
มีแค่ไหนครับ Are you happy?
อ๋อ
Yeah. เออพี่คนนี้บอกว่าจะเต้นกับผมไม่ใช่หรอ joking ครับโอเคครับผมก็ เดี๋ยว
อืม
คุณผม
ใช่เราขอเกริ่นก่อน เพลงทุกเพลงนะครับผมที่มาโชว์เนี้ยเน็ตกับเจมเป็นคนเลือกเองนะครับผมแล้วก็มีเพลงที่คือ ต่อให้แบบว่าแบบพี่ออฟหรือว่าพี่ผู้ใหญ่เขาจะบอกมาแต่ถ้าเผื่อแบบเขาเห็นว่าแบบเราไม่ชอบเขาก็จะไม่เอาอะไรประมาณนี้จริงๆก็มีเพลงเอมิโยที่เจมได้ยินแล้วแบบเฮ้ยไอตอนแรกอ่ะเราก็แบบมันจะเต้นได้หรอแต่ก็ถือว่าแบบเป็นการ challenge ตัวเองแล้วพอได้เต้นจริงๆแล้วแบบมันแบบจริง
ไหนทำยังไงนะ
no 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 อ่ะขึ้นข้างนี้ก่อน
สอนเนาะ
อ่ะแล้วข้างนี้ ก็
ได้ปะ
ก็ได้ดิ
มา
stage ต่อไปครับพี่ออฟคนนี้นะ
ไม่ตั้งแต่ step ต่อไปขอแบบว่ายน้ำโชว์เลย
ว่ายน้ำโชว์
คือชอบเล่นน้ำไง
คุณก็แบบเอาโชว์อื่นเกี่ยวกับน้ำก็ได้
งั้นขอบอกหน่อยไอ้ที่ผมเลือกคนอย่างแบดมาเพราะผมรู้สึกว่าผมมาคุยกับพี่ผู้ใหญ่ว่าแบบผมอยากลองตีกลองดูเพราะว่าจริงๆตอนเด็กเคยเหมือนกับมีโอกาสได้เหมือนกับไปจับไปทัช
ครับ
กลองรู้สึกว่าอยากดึง ดนตรีนี้มาทำแล้วก็รู้สึกว่าอนาคตหลังจากละครอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่าอยากจะสานต่อในด้านกลองด้วย ใช่
ก็มันก็เกิดจากการที่แบบเราเคยทำสิ่งนั้นแล้วแบบมันหายไปเนาะก็อย่างเช่นแบบเจมส์ก็เล่นกีตาร์แต่เล่นแต่กีตาร์โปร่ง
ครับ อ่า
จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนคอนนี้เราอยากจะใส่ทุกๆอย่างที่เราอยากทำจริงๆก็เลยเอากีตาร์ไฟฟ้ามาเล่นกับเพลงที่ชอบอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
เป็นไง
ครับ เป็นอะไรคือ
อะไรของคุณแบบ
ไม่การที่ผมได้มองคุณพูดผมก็มีความสุขแล้ว
แต่สายตาคุณแบบดูเหม่อลอยเมื่อกี้เหนื่อยเหรอ
นะ ไม่ได้เหมือนรอยฟังอยู่แล้วจริง
อ๋อ โอเคครับผมแล้วตอนซ้อมกลองนี่เป็นไงบ้าง
ๆซ้อมกลองจริงๆก็ซุ่มซ้อมมาตั้งแต่แบบซุ่มซ้อมเพราะกลัวหลุดมากนี่ตอนนั้นเคยจะเกือบพูดแล้วว่าแบบตีอะไรสักอย่างแล้วก็เลยแบบไปตีระนาดแทน
คือแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจับได้หรือเปล่า
ผมแบบแทบจะไม่พูดอะไรเลย
ไม่แล้วจริงๆพี่ชายผมอ่ะคือตอนแรกผมบอกว่าอย่าลงนะอย่าถ่ายลงนะอย่างเงี้ย
เอา แล้วไง
พอล่าสุดแต่ถ้าไม่ได้มีใครตามเฟซพี่ชายผมก็คือเขาถ่ายรูปกองลง
ว่า
กับเจนนี่อย่างเงี้ยไม่ก็
แล้วก็ใส่ตัวแคปชั่นว่าเล่นกลองของนาเน็ตเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับเดี๋ยวพี่สงสัยไงว่า
อ๋อว่าเน็ตมีกลองหรือเปล่า
อ้าวมีกองเหรอใครตีอย่างนี้ใช่ก็รู้สึกว่าแบบโล่งอกที่เก็บความลับนี้อยู่หรือไม่อยู่นะอยู่ไหม
อ๋อ
ไม่อยู่อะครับ อยู่ เดี๋ยวครั้งหน้า
โอ๊ย
advance ดีกว่าคุณ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมไวโอลิน
อ๋อละเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเรามีโชว์ดนตรีต้องขอบคุณพี่ๆวงดนตรีด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่พลอยด้วยแล้วก็ขอบคุณแบบครูเชียร์พี่แม็ก
ใช่ครับขอบคุณนะครับผม ใช่ ครับ พี่วงใช่
ทุกคนที่อยู่ณตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่เพราะว่าเราก็เหมือนกับไปซ้อมกับพี่ๆเขาเนาะ
ใช่แล้วเขาก็สอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเค
อ่ะต่อไปเลยคิดว่าเซอร์ไพรส์หมดแล้วเหรอ อ๋อขอบคุณนะ
เฮ้ย3 2 1 action
ครับผมคิดว่าเซอร์ไพรส์ของพวกเราหมดแล้วเหรอครับอย่างแน่นอนครับผม
ครับผมถ้างั้นเราไปสนุกกันต่อเลยครับ
ฮะ เย้
ครับผม
ไปไหนไปนี่สิ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณ อันนั้นบ้านผมอยู่นู่น
ฮัลโหลแม่ เออ
คุยกับแม่อยู่เหรอสวัสดีครับคุณแม่
ไป ฮะ ครับ แม่ครับไปนะครับแม่